คริสเตน สจวตไม่น่าเชื่อเลยค่ะ ตอนนี้มาไกลมากจากแบบ Twilight อะไรอย่างงี้เนาะแล้ววันดีคืนดีก็มาจับบทเลสเบี้ยนที่หนักมาก แล้วก็เป็นกระแสแบบทั่วโลกเลยไปฉายที่ไหนก็มีแต่คนบอกชมนาง เป็นการพิสูจน์ว่าตัวเองโตๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยชุดที่ใส่ไปงาน premiere เนี่ย ฮัลโหลค่ะคริสเตนค่ะ <laughs> สำหรับ A24 อาจจะไม่ได้เป็นหนังทุนสูงอะไรมากมาย แต่ว่ามันคุณภาพแล้วก็เป็นมันจะแนวๆ เรื่องราวมันก็จะไม่ค่อยปกติเหมือนทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยเอาเป็นว่าถ้าเกิดเจอ A24 เนี่ยก็ต้องเข้าไปเช็คว่าเป็นอย่างไร เพราะคิดว่าคุณน่าจะคุณภาพทุกเรื่อง Love Lies Bleeding นะคะ ไม่ได้เป็นแบบหนังรักหวานแหววอะไรแค่นั้นหรอกทุกอารมณ์ แล้วก็ฆาตกรรมมีอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องแบบรักร้ายๆเหมือนชื่อหนังอะค่ะสุดท้ายแล้วอยากจะฝากบอกว่าจริง ๆ แล้วนี่ก็น่าจะแบบยุคไหนแล้วเนาะแล้วก็คิดว่าถ้าเธออยากจะดูหนังที่มีความเป็นเลสเบี้ยนหรือว่าเป็นเกย์ เธอก็ไปดูได้ไม่เห็นเป็นไร คือไม่ได้เขาไม่ได้ทำมาเพื่อ LGBT อย่างเดียว ก็น่าจะมีนะคนที่บอกว่า <laughs> ไม่ได้เป็นแต่อยากไปดูหนังเรื่องนี้แต่ไปไม่ได้เลยบอกไม่มีใครเขาว่าเลยหรอกคนเราสุดท้ายเราก็คือจะเป็นอะไรก็เป็นไปเถอะแต่ว่าถ้าเป็นคนโอเคมันก็โอเคพี่ว่า เมื่อคู่รัก LGBTQ ต้องมาเจอเรื่องราวที่สุดขีดคลั่ง 21 มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ Love Lies Bleeding
คุณคิดว่าความรักร้ายได้แค่ไหน ผลงานรักโคตรร้ายสไตล์ A24
Get back in the car.
คริสเตน สจวตจะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงรักสุดร้ายเกมข้างร้ายแบบสุดขีดคลั่ง Love Lies Bleeding รักร้ายร้าย